ผมเชื่อว่าภายใน สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ยพวกเราคงจะเคยได้ยินเรื่องของพระภิกษุสงฆ์ที่ได้ลาสิกขาแล้วก็มาตัดหัวตัวเองเพื่อถวายเป็นพุทธบูชานั้นน่ะ ผมเชื่อว่าพวกเราคงจะเคยได้ยิน แต่ผมคิดว่านะมันเป็นการกระทำที่ไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์อันใดเลย แล้วก็ไม่ได้เป็นการสร้างบารมีใดๆให้เกิดขึ้นเลย เพราะว่าการสร้างบารมีเนี่ยมันจะต้องเป็นการสร้างบารมีโดยมีผู้เสียสละ และผู้ได้รับทานนั้นๆนะครับ อย่างเช่นฆ่าตัวเองตายแล้วก็มีคนได้รับทานจากการฆ่าตัวเองนั้นๆนะเป็นต้นนะครับ เมื่อครั้งก่อนเนี่ยมัน จริงอยู่ที่เมื่อก่อนเนี่ยมันเคยมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับนิทานชาดกที่พระพุทธองค์พระบรมศาสดาเนี่ย ได้พร่ำสอนแก่เราพระภิกษุสงฆ์นะครับ ก็จะมีเรื่องของ เอ่อพญากระต่ายเนื้อที่ได้กระโดดตัวเองเข้ากองไฟเพื่อที่จะ ให้ให้เป็นทานแก่สมณชีพราหมณ์เนี่ยก็เป็นเรื่องของการ สร้างกุศลอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็เรื่องของเอ่อพญากวางทอง นะฮะที่ที่ได้ อะไรอะที่ได้ช่วยชีวิตกวางเนื้อที่ตั้งท้องนั่นแหละให้พ้นภัยก็ได้ทำมาแล้ว นะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องของครั้งหนึ่งที่พระโพธิสัตว์เราเนี่ยได้ ได้เสวยชาติเป็นพระราชาเนี่ยก็ได้ทรง ทรงให้ทานให้ดวงตาเนี่ยให้แก่ยาจกเนี่ยก็ได้ทำมาแล้ว นะครับ แต่ว่าการกระทำที่ผ่านมาเนี่ยการกระทำของพระภิกษุสงฆ์ที่ลาสิกขาแล้วก็ ตัดหัวตัวเองถวายเป็นพุทธบูชาที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้ยังประโยชน์อะไรให้แก่ผู้อื่นเลย นะครับ ถือว่าไม่ได้เป็นการสร้างกุศลเลย นี่ถือว่าเป็นการฆ่าตัวตายแบบ เหมือนกับตายฟรีนะนี่คือตายฟรีนั่นแหละครับ ผมไม่รู้นะว่าวาระจิตสุดท้ายเนี่ยก่อนที่ คนคนนี้ที่ได้ตัดหัวตัวเองนะ ก็คือต้องเป็นคนนะเนาะเพราะว่า ลาสิกขาแล้วนะ ที่ได้ตัดหัวตัวเองนะ ไม่รู้ว่าจิตสุดท้ายเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าวิบากกรรมเนี่ยก็ยังมีอยู่นะครับ การกระทำโดยการฆ่าตัวตายเนี่ยถือว่าเป็นคุรุกรรมหนักนะฮะหนึ่งประการในห้าอย่าง นั่นคือการฆ่าตัวตาย ซึ่งมันไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์ใดๆเลยแก่เรา นะครับ แล้วก็พระบรมศาสดานะก็ไม่ได้ทรงสอนเรื่องการฆ่าตัวตาย ที่จะ ที่จะเป็นกุศล แห่งการบำเพ็ญบารมีเนี่ยก็ไม่ได้บอกเอาไว้ ก็ไม่ได้พร่ำสอนเอาไว้ พระองค์ก็สอนเพียงแต่การเว้นจากสิ่งอบายมุขทั้งปวง แล้วก็การให้ทานนะทานศีลภาวนาอะไรแบบนี้เป็นต้นมากกว่า แต่ถ้าหากว่าพวกเราจะท ทำทำบุญหรือว่าทำอะไรที่เป็นการทำเพื่อบูชาพระพุทธศาสนาเนี่ยผมคิดว่าเราน่าจะ ให้ทานอะไรแบบนี้ดีกว่าให้ทานรักษาศีลแล้วก็ภาวนาอะไรแบบนี้ยังจะมีประโยชน์มากกว่านะครับก็อยากจะฝากไว้ ให้ทุกคนได้ตระหนักคิดกันหน่อยว่าสิ่งที่ควรกับสิ่งที่ไม่ควรนะครับอย่าไปหลงเชื่อมันมากนักเรื่องการฆ่าตัวตายเนี่ยผมว่ามันเป็นลัทธิอะไรนะอะไรอนาคตวงศ์เนี่ยใช่ไหมมีมานานตั้งยุคสมัยรหนึ่งรสองรสามใช่ไหมรสามรสี่ใช่ไหม นะมันไม่ได้เป็นการกระทำที่ที่ดีนะครับผมว่า ไหนๆเราก็เกิดมาแล้วเราก็ใช้ชีวิตไปตามเวรตามกรรมนั่นแหละทำวันนี้ให้ดีที่สุดอะไรแบบนี้น่าจะดีกว่า นะแค่นี้ สวัสดี